ตันหักขะโย สับพะทุกขัง ชินาติ เมื่อหมดตัณหาก็ไม่มีทุกข์ สวัสดีวันเสาร์ คาถาวันดับโลก ฉบับหลวงพ่อลี วัดอโศการาม สยบอำนาจแห่งหายนะทั้งปวง ทิตะทิลาทัน มันทะโล กะลิกะลา สติโถ คะหะตะเน โอวาทธรรมพระสุปฏิปันโน หลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี จิตของคนตามธรรมชาตินั้น ไม่มีความดีใจเสียใจ ที่มีความดีใจเสียใจนั้นไม่ใช่จิต แต่เป็นอารมณ์ที่มาหลอกลวง จิตก็หลงไปตามอารมณ์โดยไม่รู้ตัว แล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์ไปตามอารมณ์ ผู้ใดตามดูจิต ผู้นั้นจักพ้นจากบ่วงของมาร การกระทำจิตให้สงบนั้น อย่าเพิ่งเข้าใจว่า มาทำวันเดียว หรือสองวัน มันจะสงบได้ จะต้องพยายามทำเรื่อยๆไป ให้เห็นความสงบเกิดขึ้นมา ต้องพยายามทำให้มาก ทำบ่อยๆ ยืน เดิน นั่ง นอน ต้องมีสติอยู่เสมอ